สวัสดีครับผมไมโซเน่และตอนนี้อยู่ในเกม จี ที เอ กับนูโบคิวแล้วก็บักคิวครับ มีแต่คิว
ไปไป แล้วตอนไหนจะเปลี่ยนชื่อได้วะเนี่ย
ตอนที่เปลี่ยนได้อะ
เอ่อเปลี่ยนรถไม่ได้ด้วย
เฮ้อคันนี้
อ้าว ไม่เป็นไรได้อยู่
ไป
ไป
เข้าเทียมกันแล้วแหละ เดี๋ยวก็ทียี่สิบมา
อืม
<laughs> โยก้าอะไรโยก้า
ถ้า อยู่ที่ฝีมือกูก็คงเป็นที่โหลอ่ะ
ที่ฝีมือแล้วแหละ
เพราะกูไม่ชอบมุมมุมกล้องมากเลยใช่ มีปัญหากับมุมมุมกล้องเกมหาย
ไปละกู ทางไหนคะ อ๋อ ทางนี้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
<laughs> กูก็งงไอ้สัตว์ไปทางไหนวะ โอ้ย ไปแล้ว
ว้าตก
ไปแล้ว อู้ยเลย ชิบหาย
เฮ้ยตก <laughs> ตกเหมือนกันเลยเก่ง
โอ้โหไปไหนอ่ะ เลยวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบ เกือบ อุ้ยอุ้ยถึงถึงถึงเนี่ยเนี่ยโอ้ย
อย่าโต
เอ้า
ตก
ทำไมอยู่ดีๆกูตาย
อ๋อ เออเหมือนกูเลย
กูเพิ่งได้ checkpoint แรก <laughs> โคตรยากอ่ะ
เฮ้ยขึ้นแล้วเว้ย
เฮ้ยเราทำไมขึ้นไม่ถึงวะกู กูทำไมขึ้นไม่ถึงเนี่ย
ไม่รู้ เฮ้ย checkpoint แรกแล้ว
พี่เก่งรอกูด้วย
โอ้ย
กูร่วงอีกแล้ว
เอ้า <laughs> ไม่รู้ว่ามันทางขาด
มันไม่ถึง
ล่วงเลย
กูร่วงอีกแล้ว คือกูมาแข่งนี่กูมาแข่งทำไมเนี่ยกูถามดิเนี่ย
มันจะถึงได้ยังไงวะ
<laughs> ไม่เคยเข้าเส้นชัยเลย
เฮ้ย เอ้า
อย่าตก What the fuck ล่วง
อ้าว
เลย
เหมือน มาแข่งแม่งเหมือนแต่มีแค่พวกมึงอ่ะ
<laughs>
<laughs> มึงสายป่วนนะ
เอ้ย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 ได้ไหม ไม่ได้ เฮ้ย มึงรีบมาไอคิว รออยู่รออยู่
อ่ะ
ไม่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 ถึง
กูยังโดดไม่ถึงเลยเพื่อนเอ้ย
กูรอมึงอยู่เนี่ย เอา จ้าเอ๋เอ้าเก่ง <laughs> ลนลน
<laughs> ล่วงว่ะ
<laughs>
ขึ้นยังไงตอนแรกเกือบถึงแล้วแม่ง
ถอยหลังเกิน
เออไอสัตว์ล่วงอีกแล้ว
เอ้าไอ้ห่า
เฮ้ยถึงแล้ว
โอ้ยเส้นชัยแล้วนะน่ะ
เออล่วง
กูล่วงอีกแล้วอะ
<laughs>
เอาตัวนี้ก็ยังไม่ถึงอีกกู โอ้ย
กูล่วงอีกแล้วอ่ะ
มันล่วงได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนลงไหน
โธ่ ชีวิต
โอ้โหลงโคตรนิ่ม ไปแล้ว
เข้าเส้นแล้วยังน่ะ
ชนะเว้ยเข้าแล้วเนี่ย
โอ้ยทำไมมึงเข้าเร็วจังเลย รอกูด้วยดี
นี่ หมอไซค์กูเซียน
อืมกูล่วงอีกแล้ว
ขับอยู่ทุกวัน
อืม
ทำไงให้ถึงวะ
ทำยังไงให้โดดตรงนี้ผ่าน
อ๋ออย่างนี้เอา อ๋อกูรู้แล้ว
เอ๊ะผ่านแล้วคิว
รู้แล้วยังไงให้ถึง
เอ๊ะคิวสุดยอด
กูไปแล้วแล้วโว้ย ไปแล้วเว้ย checkpoint แล้ว
เย้
checkpoint แล้ว
คิวกูอยากไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยกูมาถึงคนแรกนะเนี่ย
เอา เดี๋ยวมึงอยู่กับกูเหรอ
เออ
ไปแล้ว อย่าล่วงดิ เฮ้ย ไม่เป็นไรกูอยู่ที่เดียวกับมึงมึงไม่ต้องเหงาเพื่อน รู้เว้ย ไปแล้ว อุ้ยแล้วกูเอียงทำไมเนี่ย
เฮ้ยถึงแล้วเฮ้ยล่วงล่วงไม่ล่วงเว้ย อุ้ยตัวนี้ก็ไกล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แฮ
เอา
่
เอา คืออะไร
ไปแล้วโว้ย เอาไปถึง โอ้มาเกิดตรงนี้เลย หาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาคิวไปได้แล้วเหรอ
ยัง เดี๋ยวกูตั้งหลักแป๊บ มุมกล้องนี่มึงไม่เปลี่ยนให้กูเลย
โอ้ยสัตว์
ไปแล้ว ไปแล้วเว้ย ไปไปแล้วไปนู่นละ
เฮ้ย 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 ได้เฉย ยอด
ไปได้ยังมึง โอเคกูไปไม่ได้แล้วอ่ะเพื่อน
ตาย
อ้าว มันจะถึงเส้นชัยไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย ได้อยู่ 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 หวานหวานหวาน
โอ้อะไรวะเนี่ย มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย
แย่
ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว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 เว้ย ไปแล้ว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 
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไปแล้วเว้ย
control ค้างเลยเยเคได้เร็ว
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
ไปเร็ว ทัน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 
ไปแล้วอุ้ยอุ้ย
ทันทันลงนิ่มนิ่มลงนิ่มนิ่ม
น่า
เฮ้ยทันไปไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> พันสองพันยี่สิบ
แพ้อีกแล้วเหรอ
เงียบ